สวัสดีครับทุกท่านผู้ฟังที่เคารพกลับมาพบกันตามเคยไม่หยุดหย่อนครับท่านโดยสถานการณ์วันนี้ก็มีหลายต่อหลายเรื่องเหมือนเดิมนะครับท่านผู้ชมแต่เป็นเรื่องที่โอ้ยบางเรื่องก็ดูแล้วนะเนี่ยมีสาระบางเรื่องล่ะจ๊ะสาระแทบไม่มีนะครับท่านผู้ชมอย่างเช่นเรื่องอะไรจ๊ะมีสาระตอนนี้โอ้ยโดยตอนนี้ครับท่านประชาชนชาวไทยนะเนี่ยแห่เข้าไปเว็บอะไรวะเนี่ยบ้านเพื่อคนไทยนะครับท่านผู้ชมกว่า 20 ล้านคนกันเลยทีเดียวตอนนี้ไม่รู้อัปเดตไปถึงไหนแล้วครับท่านสักพักเป็นอย่างไรบ้างจ้าเว็บล่มนะครับท่านแล้วก็ตอนนี้กลับมาใช้ได้ปกติแล้วเนี่ยก็ส่งผลให้ตอนนี้เหล่าบรรดาไอ้พวกที่จะก่อม็อบนะครับท่านผู้ชมเฮ้ยสอที่จะเครียดอย่างไม่หยุดหย่อนกันเลยทีเดียวหรือเปล่าผมก็ไม่รู้นะเนี่ยแต่ต้องแนะนำว่าเฮ้ยมึงต้องรีบทำให้ติดนะเพราะอะไรจ้ะเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวคนไทยแห่ไปจองบ้านกันนะครับท่านผู้ชมทีนี้เขาก็จะไม่ออกมาต่อต้านรัฐบาลแล้วเพราะอะไรจ้ะเนี่ยเดี๋ยวรัฐบาลล้มแล้วแม่งจะไม่มีบ้านอยู่นะครับท่านผู้ชมแล้วเดี๋ยวคุณได้จองฟรีอะไรประมาณนี้ก็เป็นที่จับตามองอย่างใกล้ชิดกันเลยทีเดียวอุ๊งอิ๊งครับท่านนายกรัฐมนตรีเปิดตัวนั้นเนี่ยห้องเปิดห้องตัวอย่างไม่ใช่เปิดตัวไว้เปิดตัวก็ได้บ้านเพื่อคนไทยให้ประชาชนชมอะไรประมาณนี้แล้วก็จองสิทธิ์แห่ลงทะเบียน12 ล้านคนจนเว็บล่มนะครับท่านผู้ชมแล้วตอนนี้เป็นอย่างไรต่อจ้ามีคนถามมาว่าเฮ้ยใครเป็นคนคิดวะเนี่ยเฮ้ยรู้สึกว่าทักษิณเป็นคนคิดอีกนะครับท่านผู้ชมทีนี้ถ้าเกิดสมมติผมจะไปจองนะเนี่ยเฮ้ยแล้วผมเป็นบุคคลที่มีอุดมการณ์เกี่ยวกับทางด้านการต้านรัฐบาลนะครับท่านผู้ชมกูจะไปจองดีหรือเปล่าวะเนี่ยหลังจากล่ำลือว่าทักษิณเป็นคนคิดแล้วก็เอาเข้าที่ประชุมอะไรสักที่หนึ่งเฮ้ยเราจะใช้ชื่ออะไรกันดีวะว่ามีคนเสนอให้บ้านเพื่อไอ้บ้านประชาชนบ้านเพื่อประชาชนอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วก็มีคนเผยนะครับท่านเฮ้ยบ้านเพื่อไทยสักพักเป็นอย่างไรต่อจ้าทักษิณไม่เอานะครับท่านผู้ชมสองชื่อนี้กลายเป็นบ้านเพื่อคนไทยหรือเปล่าไว้ก่อนนะครับท่านผู้ชมเพราะตอนนี้ครับท่าน โอ้ยสถานการณ์ยุ่งเหยิงไม่หยุดหย่อนนะครับท่านผู้ชมข้ามมาเรื่องทักษิณชินวัตรก่อนครับท่านเฮ้ยโดยไอ้ม็อบตอนนี้เว้ยเฮ้ยมึงต้องหากิมมิคให้อย่างรวดเร็วกันเลยทีเดียวนะเนี่ยโดยตอนนี้อะไรวะเนี่ยทักษิณเดินหน้าแล้วก็จุดจุดจุดมันแล้วนะครับท่านผู้ชมยุ่งกันเหยิงครับท่านหลังทักษิณส่งฝ่ายกฎหมายนั้นเนี่ยแจ้งความถูกตัดต่อภาพล้อเลียนตำรวจโผรวบครับท่านรวบรัดมัดตาสังนั้นเนี่ยมือดีสารภาพสิ้นหลักฐานมัดตัวนะครับท่านโวสารภาพทำมา2 ปีแล้วไม่มีค่าจ้างอะไรประมาณนี้ก็เป็นที่ขบขันอย่างไม่หยุดหย่อนกันเลยทีเดียวหลังจากเปิดเพจนะครับท่านผู้ชมลมเปลี่ยนทิศตอนนี้ก็เปลี่ยนทิศแล้วนะครับท่านเปลี่ยนทิศเปลี่ยนทางนั้นเนี่ยจากจะนอนอยู่บ้านไปนอนไหนจ้าไปนอนในหลังแทนนะครับท่านผู้ชมโล่ซบคุกไอ้ซบคุกครับท่านไม่รู้จะเป็นเรือนจำไหนนะครับท่านผู้ชมโอ้ยก็ไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวอันนี้เมื่อกี้มติชนส่งเข้าประกวดอันนี้สื่อของสนธิลิ้มบ้างรวบเจ้าของเพจลมเปลี่ยนทิศตัดต่อภาพล้อเลียนทักษิณโพสต์เฟซบุ๊กทำให้เสียชื่อเสียงอะไรประมาณนี้แล้วทีนี้จะเป็นอย่างไรต่อจ้าเฮ้ยไอ้ที่ผมขึ้นภาพหน้าปกนะครับท่านผู้ชมผวาลั่นนะเนี่ยผวาหวั่นเว้ยเฮ้ยอะไรวะทักษิณจ่อเช็คบินอะไรประมาณนี้เฮ้ยมันจะเป็นจริงหรือเปล่าไม่รู้นะครับท่านผู้ชมโดยข่าวแว่วๆมาครับท่านส่งผลให้ตอนนี้นะเนี่ยก็ต้องหาคอนเทนต์นะครับท่านผู้ชมโดยถ้าเกิดสมมติผมเป็นพวกไอ้ตู่จตุพรอะไรประมาณนี้เป็นอย่างไรต่อจ้าน่าจะต้องเริ่มเครียดแล้วนะครับท่านผู้ชมม็อบพี่ตู่ของผมนะเนี่ยม็อบอะไรวะพี่ชิดชัยมงคลในม็อบคปทอะไรพวกนี้ตอนนี้ก็ต้องว่ะเฮ้ยใช่เฮ้ยบ้านเพื่อคนไทยนะเนี่ยไปก่อม็อบต้านบ้านเพื่อคนไทยต้านแล้วได้อะไรไหมจ๊ะไม่รู้เหมือนกันนะครับท่าน ในขณะที่คนไทยกำลังจะไปจองนะครับท่านผู้ชมอย่างถล่มทลายทะล่วงทะลวยกันเลยทีเดียวเกี่ยวกับบ้านเพื่อคนไทยจตุพรโผล่ลั่นนั้นเนี่ยทนไหวหรือไม่จตุพรถามใจพี่น้องชาวไทยเอาไงเมื่อทักษิณเร่งดันคาสิโนอะไรประมาณนี้คนไทยเอาไงวะเนี่ยเอาไงดีวะถามทำไมล่ะจ๊ะ ผมไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องที่จะต้องเดินเข้าบ่อนนะครับท่านผู้ชมเพราะผมปกตินั้นเนี่ยก็เล่นไม่เป็นอยู่แล้วแล้วถ้าเกิดสมมติอยากจะเล่นล่ะจ๊ะก็ต้องทำงานทำการนะครับท่านผู้ชมรู้สึกว่าเขาจะมีกฎเกณฑ์อยู่นะเนี่ยอะไรวะค่าเข้ากี่พันก็ไม่รู้นะครับท่านผู้ชมเฮ้ยสร้างมาเลยนะเนี่ยตอนนี้จตุพรครับท่านหลังจากตอนนี้เริ่มระทึกหรือเปล่าไม่อาจแน่ใจนัดกันแล้วนะครับท่านไอ้ม็อบคปทก็ออกมาช่วยกันโหนแล้วพิชิตชัยมงคลอะไรประมาณนี้แกนนำม็อบคณะอะไรวะ ม็อบหลอมแหลมนี่ไม่ใช่ไอ้ม็อบคปทนะครับท่านผู้ชมม็อบกุลีละกันครับท่านกุลีกุจอหรือเปล่าบอกน่าจะเป็นกุลีแบกหินดินทรายนะครับท่านบอกว่าเนี่ยวันที่21อะไรวะมกราคมนี้มาเจอกันหน้าทำเนียบมีทั้งอดีตแนวร่วมพันธมิตรอดีตกปปสแกนนำอดีตแกนนำนปชแล้วก็อดีตนู่นอดีตนี่มีอดีตอย่างไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมสักพักพวกนี้จะกลายเป็นอดีตหรือเปล่าไม่อาจแน่ใจจตุพรลั่นคนไทยควรสำแดงพลังต้านใช่ตรงนี้เจอแล้วควรสำแดงพลังต้านต้องทำอย่างไรจ๊ะต้องไปม็อบนะครับท่านผู้ชมแต่ผมฟันธงครับท่านหลอมแหลมไม่มีคนเริ่มที่แพทยสภาเล่นงานป่วยทิพย์ปปชขานรับไต่สวนชั้น14เมื่อไหร่เชื่อแค่นี้รัฐบาลสิ้นท่าจบเฮว้ายตายแล้วตายแล้วนะเนี่ยถ้าเกิดผมเป็นทักษิณกูกลัวเหลือเกินถามกลัวกี่รอบแล้วจ๊ะบอกกลัวมานานแล้วนะครับท่านสำหรับทักษิณอะไรประมาณนี้จะจบวันนั้นจะจบวันนี้จบหรือยังจ๊ะยังโค่นไม่ลงนะครับท่านผู้ชมก็ไม่รู้ว่าอีเป็นผือต่อดีครับท่าน คนไทยเอาไงอะไรประมาณนี้จตุพรโผล่ถามนะครับท่านผู้ชมท่านก็โผล่มาตอบหน่อยครับท่านว่าจะเอาผือดีจตุพรจัดหนักทำไมตระกูลเดียวได้เป็นผู้นำประเทศตัดสินอนาคตประเทศอะไรแปลกนะครับท่านก็เขาเลือกมานะเนี่ยต้องเปิดประเทศใหม่แล้วประเทศไหนดีวะ นึกไม่ทันนะครับท่านผู้ชมก็กุลีกุจออย่างไม่หยุดหย่อนกันเลยทีเดียวใช่มีประชาชนบางท่านถามมานะเนี่ยตอนนี้เป็นอย่างไรกันบ้างเว้ยเฮ้ยเรื่องของใครจ้าเรื่องของคุณหญิงสุดารัตน์นะครับท่านผู้ชมตอนนี้แกมีคอนเทนต์อะไรดีๆออกมาบ้างไหมยังไม่มีนะครับท่านผู้ชมแต่ล่าสุดออกมานะเนี่ยแถลงการอะไรเลยวะเนี่ยต้านคาสิโนออนไลน์ไม่ใช่อะไรคาสิโนคอมเพล็กซ์อะไรนี้นะครับท่านผู้ชมวันนี้มาอีกแล้วไทยสร้างไทยของหญิงหน่อยครับท่านซึ่งตอนนี้ยังไม่รู้ว่าสสนั้นเนี่ยยังอยู่ร่วมจมหัวจมท้ายกับแกหรือไม่หลังจากที่แต่ละคนเลิกแตกตื่นนะครับท่านผู้ชมไปคนละทิศคนละทางไทยสร้างไทยมาอีกแล้วโผล่ห่วงกฎหมายสถานบันเทิงครบวงจรมีช่องโหว่แน่รัฐบาล4ข้อโชว์ความจริงใจอะไรประมาณนี้ ส่อเชิงทุจริตนโยบายโอ้ยคำนี้ไม่ได้ยินมานานแล้วนะครับท่านผู้ชมส่อทุจริตเชิงนโยบายเอื้อทุนใหญ่กลุ่มการเมืองและ4ข้อรัฐบาลโชว์ความจริงใจเอื้อทุนใหญ่อันนี้ก็ต้องทุนใหญ่อยู่แล้วนะครับท่านผู้ชมถ้าเกิดจะเอาทุนแบบเล็กๆมาไม่ได้ถามทำไมจ๊ะทำไปทำมานะเนี่ยเฮ้ยเราเป็นหมู่บ้านนะเว้ยเฮ้ยเราเป็นชุมชนถามยังไงต่อจ๊ะเฮ้ยมา SME กันไหมนะเนี่ยมาหุ้นกันหรือเปล่าแล้วก็เปิดคาสิโนคอมเพล็กซ์นะครับท่านผู้ชม แบบนั้นก็น่าจะไปไม่รอดครับท่านก็หาคอนเทนต์ไปเรื่อยนะเนี่ยแล้วก็แววมานะครับท่านผู้ชมมีฝ่ายค้านบางพรรคนะครับท่านผู้ชมอันนี้กูต้องบอกไว้ก่อนว่าบางพรรคเกิดอะไรขึ้นจ้าแนะนำนะเนี่ยหรือว่าบอกไม่รู้ให้ประชาชนแหงนหน้ามองนะครับท่านขึ้นไปบนฟ้าแต่ผมไม่แหงนนะครับท่านผู้ชมแล้วก็ให้จับตามองเครื่องบินเจ็ตอะไรประมาณนี้ว่าวันนั้นวันนี้จะมีบินไปออกมาหรือไม่โอ้ยก็หนักหน่วงไม่หยุดหย่อนกันเลยทีเดียวหาคอนเทนต์แทบไม่ได้นะครับท่านผู้ชมกูก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรกับพวกมันดีครับท่านแต่เดี๋ยวก่อนนะครับท่านผู้ชมทุเรียนทอดมาแล้วครับท่านสั่งซื้อกันเข้ามาได้นะเนี่ย100 กรัม150 บาทมีมากมายหลากหลายเพียงแค่ add ไลน์ Nut View ช็อปครับท่านลูกหยีฉาบลูกหยีกวนเม็ดมะม่วงหิมพานต์แอลมอนด์นะครับท่านผู้ชมสั่งซื้อกันเข้ามาได้หมึกเบนโตะก็มีครับท่าน200 กรัม150 บาทหลากหลายนะครับท่านผู้ชมกล้วยหอมอบธรรมชาติมี หลากหลายขอบคุณไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวครับท่าน ไทยสร้างไทยก็โผล่ห่วงนะครับท่านผู้ชมว่าห่วงตัวเองก่อนดีกว่าไหมว่าเนี่ย โดยตอนนี้หลังจากที่ตระกูลม่วงสิรินะครับท่านผู้ชมได้ย้ายโลกเข้าซบเพื่อไทยอะไรประมาณนี้ก็ส่งผลให้พี่วันอยู่บำรุงครับท่านต้องออกมาไลฟ์สดอะไรประมาณนี้เกี่ยวกับเรื่องอนาคตของตระกูลอยู่บำรุงอนาคตของเพื่อไทยจะเป็นอย่างไรต่อแกก็ประกาศลั่นนะครับท่านผู้ชมยังต้องอยู่กับประวิตรวงษ์สุวรรณต่อไปนะเนี่ยอยู่กับป้อมต่อไปจนกว่าป้อมจะเลิกเล่นการเมืองนะครับท่านอะไรประมาณนี้โอ้ยก็เป็นผมก็ต้องบอกแบบนี้ถามยังไงทำไมต้องบอกแบบนี้จ้ามันจะบอกเป็นอย่างอื่นลำบากนะครับท่านผู้ชมแล้วก็มีบางคนนะเนี่ยเหมือนกับว่าเข้าไปทัวร์ลงนะครับท่านเหมือนกับว่าแกโพสต์เรื่องอะไรก็เข้าไปถามเฮ้ยม่วงสิริเข้าเพื่อไทยแล้วนะเนี่ยตระกูลพี่วันจะเอาอย่างไรต่ออะไรประมาณนี้โอ้ยหนักหน่วงไม่หยุดหย่อนกันเลยทีเดียวไอ้ผมก็ไม่รู้ว่าจะพูดผือดีนะครับท่านก็เป็นที่จับตามองนะครับท่านผู้ชมแต่ที่แน่ๆตอนนี้เว้ยเฮ้ยมาแล้วจ้า ท็อปนิวนะครับท่านผู้ชมโดย คุณหนุ่มสันติสุขหรือเปล่าวะเนี่ยแห่งท็อปนิวออกแถลงการครับท่านหลังจากตอนนี้แท็บนิวท็อปไม่ใช่แท็บอะไรท็อปนิวเดือดนะครับท่านมีประชาชนบางกลุ่มนั้นเนี่ยหาว่าท็อปนิวเปลี่ยนไปอะไรประมาณนี้เพราะอะไรจ้าไม่ปั่นข่าวชั้น 14นะครับท่านผู้ชมโดยตอนนี้มันจะมีไอ้ช่องสลิ่มบางช่องนะครับท่านอันนี้ไม่ได้หมายถึงท็อปนิวนะเนี่ยออกมาปั่นข่าวนะครับท่านผู้ชมผมก็นั่งงงทำไมมันหาคอนเทนต์มาได้วะเนี่ยภาพหน้าปกมีเป็นอย่างไรบ้างจ้า อันนี้ไม่ใช่ท็อปนิวนะเนี่ยแต่มีคนส่งมาถามหนุ่มสันติสุขที่อยู่ท็อปนิวเฮ้ยข่าวพวกนี้จริงหรือเปล่าศาลฎีกาขยับแล้วสะพัดไม่มีเวชระเบียนจ่อหมายเรียกทักษิณอันนี้เป็นภาพหน้าปก หมอโรงพยาบาลตำรวจเปิดปากทักษิณไม่ได้ผ่าตัดอีกอันนึง ผู้การตรวจไม่ใช่ผู้ตรวจการบุกชั้น 14 ยุติธรรมหลุดโบ๊ะทวีปลัดเซ็นรับรู้อะไรประมาณนี้แล้วก็อีกประมาณ 4-5 ปกนะครับท่านผู้ชมคุณสันติสุขค้าข่าวนี้จริงหรือปลอมและเป็นอย่างไรต่อจ้าเฮ้ยสันติสุขแห่งท็อปนิวครับท่านโพสต์เฟซบุ๊กกันเลยทีเดียวเมื่อมีคนดูที่รักพวกเรานั้นเนี่ยถามผมเรื่องนี้เข้ามาผมตอบไปอย่างนี้ครับทั้งหมดนี้มาจากสื่อกลุ่มเดียวกันหมดเลยครับใช่ครับคนอ่านอย่างพวกเราอยากจะให้เป็นจริงแต่ทั้งหมดนั้นมันไม่จริงครับหลายเรื่องทั้งศาลฎีกาทั้งปปช.ออกมาแถลงข่าวชี้แจงปฏิเสธแล้วบางคนอยากให้ท็อปนิวปั่นข่าวแบบนี้เอ้ยที่ไม่จริงแต่ถูกใจคนดูสะใจมันก็หลอกกันเองเพื่อเอายอดการติดตามไหมครับหลอกคนดูเป็นเครื่องมือเคลื่อนไหวการเมืองไหมครับจริงใจไหมครับนั่นเนี่ยแฟร์ไหมครับสื่อที่ดีควรทำไหมครับตรงนี้แหละซึ่งฝ่ายที่ดิสเครดิตท็อปนิวนั้นเนี่ยเอาไปปั่นให้ร้ายว่าเราเปลี่ยนไป เพราะอะไรจ๊ะเพราะเราไม่เล่นข่าวปั่นแบบนี้ก็ออกมาแถลงการนะครับท่านผู้ชมเนี่ยถ้าเกิดสมมติออกข่าวทำนองนี้ไปคนดูที่หลงเชื่อก็เอาไปขยายผลต่อถ้าโชคร้ายก็ถูกดำเนินคดีอะไรประมาณนี้โอ้ยไม่หยุดหย่อนกันเลยทีเดียวครับท่านด้วยความเคารพจริงใจเราคือเรานะครับท่านผู้ชมนี่ตอนแรกผมว่าอยากจะโชว์ไอ้ที่เขาส่งมาถามนะครับท่านผู้ชมแต่ถ้าเกิดโชว์นั้นเนี่ยมันจะกลายเป็นการ เผยแพร่ข้อมูลเท็จต่อหรือเปล่าไม่อาจแน่ใจสันติสุขก็ออกมายืนยันนะครับท่านผู้ชมแต่ว่า จะบอกชื่อก็ไม่ได้อีกนะครับท่านถามสำหรับใครจ้าสำหรับไอ้ตัวที่คาดคะเนว่าเป็นไอ้เจ้าของช่องไอ้ Facebook ตัวนี้นะครับท่านผู้ชมก็อย่าไปพูดถึงมันเลยดีกว่าครับท่านเพราะไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีแล้วก็หลังจากผมเข้าไปส่องนะครับท่านในท็อปนิวอะไรประมาณนี้ก็เจอข่าวจตุพรอีกแล้วเหมือนกันจตุพรเอาไงคนไทยทนไหวไหมจตุพรเดือดสุดโอ้ยน่ากลัวน่ากลัวเดี๋ยวน่ากลัว โอ้ยน่ากลัวแล้วเว้ยจตุพรเดือดสุดผนึกพลังต้านคาสิโนลั่นต้องหยุดอะไรประมาณนี้ต้องหยุดคนกลางแล้วก็มีภาพจตุพรกับภาพทักษิณแล้วมันน่ากลัวไหมจ๊ะนี่ถ้าเกิดของจริงนะเนี่ยมีของดีๆมันต้องออกมาเลยเว้ยเฮ้ยแบบสมัยม็อบราษฎรนะเนี่ยนัดกันนานสุดก็ครึ่งชั่วโมงนะครับท่านผู้ชมหรือวันสองวันอันนี้นัดกันเป็นอาทิตย์แล้วเว้ยเฮ้ยตอนนี้ก็ต้องออกมาตีข่าวตีปี๊บนะเนี่ยถามหัวใจคนไทยว่าอย่างไรวะถ้าเกิดเป็นตัวผมนะครับท่านผู้ชม นี่นอนอยู่บ้านครับท่านดีที่สุดนะเนี่ยเฮ้ยแล้วบางคนเป็นห่วงเว้ยเฮ้ยถ้าเกิดมีอะไรวะสถานพวกนี้เปิดจะทำอย่างไรเราจะใช้ชีวิตอยู่กันอย่างไรนะเนี่ยถ้าเกิดทักษิณไม่ติดคุกชั้น14มึงก็ตื่นเช้าขึ้นมาล้างหน้าแปรงฟันไปทำงานไม่มีงานเป็นอย่างไรต่อจ้าก็หางานเฮ้ยว่ะเฮ้ยใช่เดินไปม็อบนะเนี่ยเดินไปม็อบอย่างน้อยก็อาจจะมีข้าวกล่องแจกฟรีแต่มันไม่ได้อยู่ค้างคืนนะเนี่ยม็อบพวกนี้ก็จะมีแต่กลุ่มเดิมๆ50-60 คน100-200 คนแค่นั้นโอ้ถ้าเกิดมากัน 400-500 คนนี่ยุ่งเลยนะถามยุ่งรัฐบาลหรือเปล่ามาจะเอาเงินจากไหนมาไอ้นั้นข้าวกล่องกันวะเนี่ยเขาจะจัดสรรอาหารพอหรือไม่วะโดยโอ้ยยุ่งเหยิงนะครับท่านผู้ชมอยู่ 2-3 วันไม่เป็นไรนะเนี่ยถ้าเกิดคนมาขนาดนั้นแต่ถ้าเกิดสมมติจะจุดให้ติดแบบไล่รัฐบาลได้นี่มันต้องเป็นหลายหลายเดือนนะครับท่านผู้ชมแบบสมัยม็อบสุเทพแล้วเป็นอย่างไรต่อจ้ามันจะมีสิทธิ์เป็นไหม ไม่มีทางนะครับท่านผู้ชมแล้วก็ตัวท็อปแบบสุเทพนั้นเนี่ยตอนนี้ก็ไม่มีทางออกมาเดินแล้วถึงออกมาเดินตอนนี้ก็เหนื่อยฟรีนะครับท่านผู้ชมสังคมมันเปลี่ยนไปแล้วครับท่านสุเทพก็แขวนนวมแขวนรองเท้าเป็นที่เรียบร้อยในขณะที่ม็อบพวกนี้ล่ะจ้าม็อบพวกเฮียนี้ก็ยังคงแนะนำให้ประชาชนใส่รองเท้าผ้าใบมานะครับท่านผู้ชมฉะนั้นท่านทั้งหลายเว้ยเฮ้ยฟังอยู่อย่ายิ้มนะเนี่ยสำหรับสลิมทั้งหลายที่จะไปม็อบมึงเตรียมให้ดีเตรียมรองเท้าผ้าใบแล้วก็ใจถึงหรือเปล่าวะ นึกยังไงว่าไปม็อบก่อนนี่ ไม่เข้าใจนะครับท่านผู้ชม ว่าไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีจริงๆครับท่านขณะเดียวกันวันนี้มีศึกคู่เด็ดนะครับท่านผู้ชมวันชัยสอนสิริแล้วก็สนธิลิ้มทองกุลครับท่านหลังจากเมื่อวานซืนวันชัยสอนสิริทำคลิปออกมานะเนี่ยคุณสนธิคุณจะแฉอะไรผมนะเนี่ยผมรอปูเสือนั่งรอเป็นอย่างไรต่อจ้าสนธิก็จัดแล้วนะครับท่าน มาตรฐานของเราต่างกันอะไรประมาณนี้ที่ไหนสนธิทอล์กนะครับท่านแล้วมีอะไรน่าเด็ดน่ากลัวไหมจ๊ะวันชัยสอนสิริออกมานะเนี่ยหลังจากผมได้เปิดเข้าไปดูอะไรวะเนี่ยช่องของคุณข่าวของคุณอะไรประมาณนี้ที่พูดถึงผม29นาทีหรือ39นาทีไม่รู้เป็นวินาทีแล้วก็18วิ19วิไม่รู้แกจำมาละเอียดนะเนี่ยผมเข้าไปฟังแล้วเนี่ยไม่เห็นมีอะไรที่ผมจะต้องตื่นเต้นเลยแล้วก็คุณก็ยกตัวเองเป็นนกอินทรียกผมเป็นนกกระจอกอย่างนั้นอย่างนี้ผมดูแล้วมันไม่มีอะไรที่เข้าท่าก็เห็นมีแต่ยกเรื่องคุณทักษิณมาแล้วก็เอาผมไปประกบแบบนี้เฮ้ยเท่ากับว่าตอนนี้วันชัยก็ไม่มีอะไรน่าห่วงนะครับท่านผู้ชมแกออกมาพูดทำนองนี้ครับท่านประมาณที่ว่าไม่เห็นหน้าสะทกสะท้านเลยนะเนี่ย ก็ไม่รู้อีเป็นผือดีนะครับท่าน อันนี้ใช่อันนี้เจอแล้ว เดี๋ยวมันมีแต่ข่าวไอ้ม็อบเวนม็อบระยำนี้แม่งซ้ำซากชิบหาย มันก็ยังข้ามไม่พ้นเรื่องชั้น14นะเนี่ยม็อบมึงต้องหาเรื่องเด็ดๆสิเว้ยเฮ้ยเรื่องบ้านเพื่อคนไทยนะเนี่ยเฮ้ยบ้านเพื่อคนไทยนะเนี่ยมึงสร้างได้ไงวะเนี่ยไปดูที่ประเทศพม่ามีไหมแบบบ่อนคาสิโนมันก็จะต้องให้ไปดูประเทศนู้นประเทศนี้แล้วเป็นอย่างไรต่อจ้าเนี่ย นึกไม่ออกนะครับท่านผู้ชมขออภัยจริงๆครับท่านวันนี้สมองตัน ก็ต้องเป็นสื่อที่สนับสนุนแนวพวกมันเอาไอ้หมอว่าลงมาอีกแล้วมาได้ไงวะโอ้ยส่งเวชระเบียนบางส่วนเครื่องหมายตกใจอยู่ข้างหลังสรุปได้ว่าป่วยทิพย์อะไรประมาณนี้ จอแล้วก็อีกอันหนึ่งก็ไอ้ม็อบคปทอยู่ข้างล่างมันก็ไม่ค่อยมีคอนเทนต์นะครับท่านผู้ชมโดยถ้าเกิดตอนนี้เป็นกลุ่มต้านรัฐบาลอะไรประมาณนี้เป็นกลุ่มต้านอุ๊งอิ๊งอะไรประมาณนี้มันก็จะต้องมีไม่กี่เรื่องนะครับท่านเอ้ยโดยถ้าเกิดเป็นผมนี่ผมก็ลำบากนะครับท่านผู้ชมกูจะทำข่าวยังไงดีวะแม่งวันๆคอนเทนต์ไม่ค่อยมีแล้วไอ้พวกม็อบก็กระพี้กาลีเกินนะครับท่านผู้ชมเป็นม็อบกุลีกูจรครับท่านคนจรข้างถนนนั่นเนี่ยยังไม่ค่อยเข้าร่วมเลยนะครับท่าน มันก็จะต้องมีคอนเทนต์เพื่อไทยไม่ดีแบบนั้นทักษิณแย่แล้วเปิดไปดูหลายช่องเลยมันจะเจอไอ้บางตัวคล้ายๆ AI มาอ่านข่าวไอ้บางคนก็เป็นไอ้ตัวแปลกๆมาอ่านทักษิณจบแล้วเปิดคุกรออีกอันนึง ล้างคุกรอกูก็เห็นแม่งล้างจนสะอาดแล้วตอนนี้ได้เข้าไปหรือยังจ๊ะมันก็ปั่นข่าวนะครับท่านผู้ชม ไม่มีอะไรน่าดีกันเลยทีเดียวบทเรียนไอ้ที่เจอเทพไทยเสนพงศ์นี่ก็อย่าไปอ่านเลยนะครับท่านโดนคดีอะไรแล้ววะโกงเลือกตั้งหรือเปล่าไม่รู้โดนตัดสิทธิ์ไปนะเนี่ยยังมีหน้าออกมาโวยกกต.ชวนหลีกภัย ก็น่าจะหมดยุคของแกแล้วนะครับท่านออกมาถามแล้วเนี่ยมันหมดยุคแล้วใช่ไหมนะเนี่ยยุคอะไรวะชวนยุคผู้แทนบาทเดียวเงินไม่ค่อยจ่ายเงินไม่เคยจ่ายอะไรประมาณนี้ยุคที่ไม่ต้องซื้อเสียงก็ล่ำเลอละเมอควรนะครับท่านแต่เรื่องเดิมๆผมไปตรงนั้นผมก็บอกให้อย่าไปเลือกทักษิณแบบนี้ทีนี้ผมก็มานั่งนึกเฮ้ยมันผิดหรือเปล่าวะไปรณรงค์แบบนี้นะเนี่ยเพราะอะไรจ๊ะเฮ้ยเป็นการใส่ร้ายป้ายสีหรือเปล่านะครับท่านผู้ชมอันนี้ประชาชนแห่ถามมาบางส่วนนะครับท่านแต่ก็น่าจะหมดอายุความไปแล้วเพราะอะไรจ๊ะเนี่ยตอนนี้ก็เหมือนกับว่าตายทั้งเป็นนะครับท่านผู้ชมพังคาลูเมนกันเลยทีเดียว เอ้ยแล้วมันจะมีคนที่ไปม็อบนะเนี่ยไปแห่ส่องหรือเปล่าวะส่องเว็บนะครับท่านผู้ชมอะไรว่าบ้านเพื่อคนไทยอะไรประมาณนี้เตรียมหนีม็อบครับท่านเปิดเว็บผันจองบ้านเพื่อคนไทยคาดสาเหตุคนไทยนะเนี่ยสมเพศม็อบครับท่านแห่ลือหึงนะเนี่ยมัวแต่คุยโวโอ้อวดอยู่ได้ไม่ออกมาสักทีคนแห่หนีม็อบโล่จองบ้านเพื่อคนไทยนะครับท่านผู้ชมบุญเลยวันนี้ครับท่านลงทะเบียนนะเนี่ย12 ล้านคนจนเว็บล่มนะครับท่านผู้ชมแล้วก็ตอนนี้อิงก็ออกมาประกาศนะครับท่านผู้ชมเตรียมจะเปิดขยายยูนิตหรืออะไรประมาณนี้แล้วก็เมื่อวานนี้ก็ได้ออกมาขอบคุณนะเนี่ยพี่น้องชาว3จังหวัดภาคใต้ขออภัยชาวปัตตานีด้วยนะเนี่ยที่ไม่ได้ไปเพราะฝนมันตกได้รับการต้อนรับอบอุ่นดีมากอะไรประมาณนี้เด็กๆก็กรี๊ดนะครับท่านแล้วทีนี้สลิมเป็นอย่างไรบ้างจ้าเด็กๆกรี๊ดอะไรก่อนเด็กๆกรี๊ดอิงนั่นเนี่ยสวยเฮ้ยนายกอิงสวยแบบไม่มีอะไรกั้น แล้วก็ไอ้สลิมบางช่องจะเป็นอย่างไรวะเนี่ยกรี๊ดเหมือนกันแต่นี่ทีนี้ชิบหายแล้วทำอย่างไรวะเนี่ยเฮ้ยเด็กนี่จ้างมาหรือเปล่าทำไมชมอิงสวยและตัวที่อ่านข่าวล่ะแต่วันนี้ผมยังไม่เข้าไปดูนะครับท่านผู้ชมแต่มันก็มีเดิมๆอิงแต่งตัวแบบนั้นอิงแต่งตัวแบบนี้ดูสภาพมันนะครับท่านผู้ชมหัวใจผมเต้นตึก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 ถามทำไมหัวใจเต้นเต้นเต้นอะไรวะเต้นจ้ายังไม่ตายนะครับท่านแต่ว่าระทึกหน้าไอ้นี้นะเนี่ยโอ้ยส่งผลให้ สารนะครับท่านผู้ชมไม่รู้สารอะไรบางอย่างนะเนี่ยเต้นระทึกคึกโครมไม่หยุดหย่อนกันเลยทีเดียวออฟพงษ์พัฒน์ก็ว่ากันไปก็ออกมาดาราสลิมหลายภาคส่วน บางส่วนนกจริยารัตน์ไม่หนุนบันเทิงไทยอะไรประมาณนี้ก็มีคนเข้าไปบอก พอดังแล้วเขามีเงินก็คาบนกหวีดมาไล่รัฐบาลอีกหรือเปล่าผลงานละครก็แบบมัดมือชกอะไรประมาณนี้เอาเงินโยนให้ผู้จัดผูกขาดละครหรือไม่เอาเงินให้พวกโห ก็หลายภาคส่วนนะครับท่านผู้ชมออกมาประมาณนี้ก็ เอ้ยไปม็อบไปม็อบใช่ไปม็อบเราก็ไม่รู้จะแนะนำอย่างไรนะครับท่านผู้ชมก็ต้องติดตามต่อไปส่วนม็อบก็ฟันธงได้ครับท่าน 21 มกราคมนี้นะเนี่ยฟันธงว่ามันจะไปที่หน้าทำเนียบนะครับท่านผู้ชมแล้วก็ผมก็มองไปว่าคนน่าจะน้อยตอนนี้มึงต้องเอาบ้านเพื่อคนไทยบรรจุไปในวาระจรนะเนี่ยม็อบบ้านเพื่อคนไทยอะไรประมาณนี้ออกมาร่วมเดินกับเราคนไทยยอมรับได้ไหมถามใจคนไทยว่าอย่างไรนะครับท่านผู้ชมกูก็รำคาญเต็มทีแล้วกับไอ้พวกม็อบนี้ครับท่านแต่ก็แยกกันทำนะคนละหน้าที่ม็อบมึงก็มีหน้าที่ออกมาต้านรัฐบาลผมละจ้าผมก็มีหน้าที่ ทำข่าวม็อบมันต่อไปนะครับท่านผู้ชมถมถุยมันเข้าไปอะไรประมาณนี้ก็ไม่ได้ก้าวก่ายกันแยกกันทำครับท่านแต่ที่แน่ๆสนใจสินค้า add ไลน์ Nut View ช็อปเข้ามาได้นะครับท่านผู้ชมส่วนท่านทั้งหลายอย่าเที่ยวไปแหงนมองท้องฟ้านะครับท่านหลังจากที่มีพรรคฝ่ายค้านบางพรรคนั้นเนี่ยให้จับตามองเครื่องบินเจ็ตอะไรประมาณนี้ผมอ่านเสร็จแล้วผมแทบจะ เลยนะครับท่านก็จึงเป็นสถานการณ์ที่เรียบเรียงเอามาแถลงเบื้องต้นครับท่านจึงขอจบการแถลงไขไปก่อนสวัสดีครับผม